สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเรือนะคะ ไปล่องแพดูเหยี่ยวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดีดีโฮมสเตย์นะคะ ปากน้ำประแสระยอง อยู่กับพี่เจ้าของเขานะคะ พี่คะ
ครับ
เรือที่เราจะรอที่เราจะลากเราไปที่ไหนคะไปที่ไหนบ้างคะพี่ ไปที่ไหนบ้างคะ
อ๋อเราจะไปดูเหยี่ยวตรง
ค่ะ
ปากตรงปลายน้ำครับตรง
ค่ะ
ทางไปทางเรือไอทาง
ค่ะ
ศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงครับ
อ๋อค่ะ
ไปให้อาหารเหยี่ยวแล้วก็จะล่องแพลากแพเข้าไปครับ
ค่ะ ค่ะ ใช้เวลาประมาณนานไหมคะพี่ จากที่เราลงไปเนี่ยค่ะ
เราลงประมาณ4 โมงก็กลับประมาณ6 โมงพอลากเสร็จไปเล่นน้ำเสร็จเราก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกตรงชายแหลมครับแล้วก็กลับมาครับ
ประมาณ6 โมง อ๋อ กลับมาทางนี้อีกใช่ไหมคะอ๋อกลับมาทางนี้อีกเนาะอืมค่ะพี่
ใช่ครับ
อันนี้ เรือที่จะมารับเราที่เป็นแพเปียกเนี่ยค่ะเป็นของที่นี่ไหมคะหรือว่าเรา
อ๋ออันนี้เป็นเรือในกลุ่มของโฮมสเตย์เราติดต่อกันได้ครับบางบ้านเขาก็จะมีเรือของเขาครับแล้วเราก็ไปติดต่ออย่างของเรานี่ไม่ได้ทำเรือเองครับ
อ๋อกลุ่มอ๋อค่ะคือ contact กันไว้ ค่ะ ค่ะเราทำโฮมสเตย์อย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับแล้วเราก็ส่งลูกค้าเรือไปให้เขาครับ
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือแบบมีกา
เหมือนกับใช่จอยกันระหว่างบ้านโฮมสเตย์ในกลุ่มอะครับ
รจอยกันเนาะมีการจอยกัน ค่ะอืมดีดีค่ะดีกระจายรายได้เนาะพี่เนาะเป็นการกระจายรายได้ค่ะเราทำโฮมสเตย์พี่เขามีเรือมาลากอย่างนี้เราก็เป็นการกระจายรายได้ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็รถสำล้อที่ว่าวิ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวสำล้อก็จะมี
ค่ะ อ่าพรุ่งนี้เช้า ค่ะ
เหมือนเป็นรถชาวบ้านมาก็เหมือนกระจายรายได้ไปเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืมในกลุ่มชุมชนนะเป็นรายได้ในชุมชนนะคะ
ใช่ครับเป็นรายได้ในชุมชนครับ
รายได้ในชุมชนค่ะ
เพราะว่ากระจายรายได้มีกิจกรรมหลายอย่างครับและทำในชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวรอเรือก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้ทีมงานนะคะทีมงานเรา กำลังรอลงล่องแพค่ะล่องแพเปียก เดี๋ยวสักพักก็จะมาแล้วค่ะไม่อยากเข้าไปใกล้เลยค่ะเสียงเพลงดัง สะท้อนแสงนิดนึงนะคะ เสียงเพลงดังนิดนึงค่ะเดี๋ยวรอแพมาอีกทีนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโออีกทีนึงตอนแพมานะคะเดี๋ยวเราไปชมวิวกันค่ะ